สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ไปไปเสียบไฟอันศาลาไปลูกไป ได้ยินเสียงทองมาเฮาต้องมาโดนพี่น้องบ่รู้ว่าเฮาหยัง ไปไปไปเสียบไฟก็ลูกไปเสียบไฟ พี่น้องจ๋า ทองมา โอ้ยว่ามันเฮาอีหยังพี่น้องจ๋าพี่น้องเห็นหยังบ่ มาแต่ไส ทองมา เฮาอยู่ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยมาแต่ไสน้อเต่าเอ้ย เอ้ยมาจังไดเต่า ดูลูก
ตัวเอก
ทองมาอย่าไปกำทำเลยลูกโอ้ยมาจังไดนะลูก
มันได้ไหม
ยุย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 
อะ
มันอาจจะมาจากทุ่งนาหรือเปล่า
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้เหมือนกันลูก
เต่านานะ
หยุด
หนูเอาเอาดูท้องข้างหลังสิลูก อุ้ยมันเยี่ยวแตกเลย
เอาเหี่ยวสิ
เออ
หน้าพื้นเปียก
อ้วนเอ้ยเบิ่งเล็บมัน
เดี๋ยวมันก่อนนะลูกทองมาอย่านั่นทองมาเฮาพี่น้องเอ้ยเฮาคักเฮาเนี่ย ที่ไหนได้เต่าเต่าบ่รู้ว่ามาแต่ไสจ้ะ
เฮ้ย
เอา
ตกนี่
เอาเอาไปปล่อย
เฮ้ยอย่าหยุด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 
อย่าเอามือไปใส่ปากมันลูก โอ้ยดูพี่น้อง
แข็งมากเลย
อืมอืมอืม
แข็งเหมือนก้อนหิน
นี่
มาแต่ไสล่ะพี่น้องเต้ยจับขึ้นมึงดู ทองมาทองมาอย่าทำมันลูก ว่ามันเฮาอีหยังเฮาตั้งว่าโดนแล้วพี่น้อง
ทีหลังอย่าเอา ทีหลังอย่าเอานิ้วนิ้วไปจับอย่างนั้น เนาะ
บ่รู้ว่าเฮาอีหยังเฮาตั้งว่าโดนบ่ดีเอ้าทองมาไม่เอาลูก
ตาย ตีหลุด
เห็นแล้วลูกแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วครับ พากันเอาไฟฉายส่องเบิ่งว่ามันอีหยังนะ มันเฮาบ่หยุดจักเที่ยแม่พี่น้อง เต่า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 
อ้วนพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งดูมีลูกตาลเดี๋ยวจะเพิ่งลูกมันมีปิงไหมอ่ะ
พอแล้ว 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 บ่มีดอกมั้ง
เนี่ยมีอย่างเยอะเลยนู่นน่ะ
ในปิง
นั่นไงนั่นไงดำๆเนี่ย
อ๋อดำๆนี่ติปิง
เออใช่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอย่าเอาปล่อยลงสระนะลูกเออปล่อยลงสระเราไม่ได้นะเพราะปิงจะ
อ๋อนี่
เดี๋ยวมันไปเกาะปลา
เต็มเลย อืม
ปิงมีตัวอะไร
อู้เยอะเลยไม่รู้ว่ามาจากไหนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาไปปล่อย เฮ้ยลุกขึ้นเต้ย
โอ้ยอย่าดึงกู
เอาไปปล่อยวัดเอาไปปล่อยวัดจ้า
ฮะ
เอาไปปล่อยวัด
โอ้ยยังไง
ทองมาหยุด
เออ
นู่นไปปล่อยวัดในหมู่บ้านนี่มันมีสระเพราะตรงนั้นเขาเลี้ยงเต่าเลี้ยงหยังอยู่แล้วจุลูก เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดพี่น้องจ๋าเต่าตัวเนี้ย เดี๋ยวเอาไปปล่อยวัดเพราะว่าอยู่อย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
ทำไม
เดี๋ยวมันดูดเลือด
เออเดี๋ยวมันดูเลือดเดี๋ยวมันหล่นเพราะว่าอยู่อยู่หม่องสระน้ำสลักอ่าในหมู่บ้านน่ะ เพิ่นจะมีผู้ใดได้เต่าได้หยังจ้ะเพิ่นจะเอาไปปล่อยอยู่นั่นจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเอาไปปล่อยพุ่น ไปปล่อยไว้วัดเนาะพี่น้อง
อันนี้กระดูกมันนะเนี่ยรู้ไหม
จริงเหรอ
อืม
กระดองเต่าจ้า
กระดองไม่ใช่กระดูก
กระดูก
เอาโซกมานโซกมานโซกมานเอาแป้งมาทาแป้งมาทาลูกตาลไปเอาแป้งมาทาเร็วๆ
แป้งอีกแล้ว
อืม
เอาเอาแป้งมาทาเร็วๆ
เดี๋ยวแป้งมา
พี่เต้ไปเอา
เร็วๆเร็วๆ
ไปเอาแป้งมา
พี่เต้
เหี่ยวถึกเหี่ยวมันด้วย
เนี่ย
ให้ลูกตาลเป็นคนทาพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทาหลังข้างหลัง
ถึกเยี่ยวมันด้วยนะ ถึกเยี่ยวมันด้วยนะ
อันนี้ทาพอแล้ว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  เอามือลูบดูลูก
ถึกเยี่ยวมันด้วยนะ
เอาเขาจะไม่ให้โศกเอาให้โศกให้มานดู
ถึกเยี่ยวมันด้วยนะ
เออเธอเยอะก็
ถึงเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาพี่น้องความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะพี่น้องเอาตาดีได้ เอา ตาดีตาไผ่ตามันพี่น้องจ้า
ถ้ามันไม่ได้โซกไม่เป็นไร
อ๋อตาไผ่ เอาทาข้างหลังสิทาข้างหลังเต่าสิลูก
ทากระดองเต่า
ทากระดองเต่าสิ
โอ้มึนเลยเนี่ย
ปิง
เอาทากระดองเต่าพี่เต้ย อ้าวทาสิ เอาลูบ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 เอาพี่น้องจ๋า เอามาลูบเต่า เบิ่งดูเขาสิมานบ่พี่น้อง
รูปถึกเออหายไปใส่แล้วตัวนี้
เออบ่รู้มันตกใส่บ่ลูก
มันตกแล้ว
เอาเป่าออกเป่าออกเป่าออกดู เอาบัดเดี๋ยวพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งบัดเนี่ย <laughs> เพื่อเขาโชคดีเนาะพี่น้องเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะพี่น้องเอาเอา เบิ่งดูพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่เต้ยเอาไปปล่อยไว้สระ
ปล่อยมื้อใด
อยู่ปล่อยคืนนี้แหละลูกเอาไปปล่อยไว้สระอัน เอ่ออยู่หน้าโรงเรียนน่ะอยู่หลังอยู่ข้างโรงเรียนน้องเต้ยน่ะไอ้ลูกตาลน่ะจ้ะ
หึ
น้อง
เอาไปจากขาวใส่หน้ารถ
อ๋อบ่บ่ใหญ่เลยติ
ใช่บ่อใหญ่เลยลูกเอาไปไว้บ่อใหญ่เลยค่ะบ่อตรงนั้นเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาอั่น
มันอยู่ในน้ำได้เหรอเต่าอันเนี้ย
แม่นจ้ะเพราะว่า
อันนี้เต่าบกแม่นเด้อ
บ่เต่าบกแน่เนาะเต่าน้ำแหละเนาะ
เต่าบก
เต่าน้
เอามือออกดูเอามือออกดูมึง
เต่าบกเอาไปจุ่มน้ำมันตายเลย
บ่ เต่าบกจั่งใดเดี๋ยวเนี้ย เต่าบกสิมีปิงติลูก
ไม่รู้ มันอาจจะแช่น้ำเฉยๆก็ได้
นะพี่น้องจ๋า อ่ะโชคไผโชคมันเด้อจ้าเบิ่งแล้วก็ได้โชคไผโชคมันเด้อจ้า เอาบัดนี้ เดี๋ยวจะให้พี่เต้ยเอาไปปล่อยอยู่ เอ่อ ทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่โรงอันทางโรงเรียนน้องลูกตาลจ้ะอยู่วัดในหมู่บ้านเนาะจ้ะ
ำขาน้องนิ่มอ่ะ
มันจะมีสระน้ำใหญ่อยู่นั่นอยู่พี่น้องจ้า จั่งใดค่อย จั่งใดค่อยอั่น
ขาน้องนิ่มมากเลย ใช่ไหม
เสียงอั่น
น้องอึน้องจะ
เห่าโฮ่งๆเสียง
ตรงนั้น
ท้องหมาเห่าว่ามันเสียงเห่าอิหยังนักหนาแท้ซั้นดอก บอกน้องเต้ยว่าเอาไปเบิ่งดูลูกพะนะ ส่องไฟฉายแล้วก็บ่เห็นเด้พี่น้องแต่ว่าเห็นเงาดำๆก็เลยว่าเห่าอิหยังหั้นเดะ
สรุปมาดูใกล้ๆเป็นเต่า
มาดูใกล้ๆเป็นเต่ามาดูใกล้ๆเป็นเต่าเนาะลูกเนาะ
ไอเต่า หนูดูในคลิปพี่เต่าแปะ
อยาก อยากเลี้ยง
พี่เต่าพี่
อยากเลี้ยง
แปะ
เต่าคือ
เต่า
เต่ากิ๊บอุดกุน
อืม เดี๋ยว
แปะ
เดี๋ยวให้พี่เต้ยเอาไป ปล่อยวัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เอาไว้เด้อพี่น้อง
อุ้ยงานปิง
เอาไปปล่อยวัดเลย
ขนลุก
เอาไปปล่อยที่วัดเลยจ้า
ปิงมันทาแป้งด้วย
<laughs> ทาแป้งเต่านี่ล่ะ อ่ะ
วิกระดองเต่า
จักว่ามาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะจั่งค่อยย่างมาอั่นทุ่งไร่ทุ่งนา ระวังมันกัดมือเด้อลูก มันกัดมือบ่ล่ะพี่น้องเต่า
ไม่ถ้าเราจับตรงปากมันมันกัด
กัดกัด
เตี้ย
กัด
อืม
มันจะชอบกินเราเอาอาหารให้มันลองกินไหมอะแม่
ไม่ลูกเอาไปปล่อยลูก เราไม่เลี้ยงค่ะ นะคะเพราะ
ไม่ได้เลี้ยงให้เลี้ยงให้มันกินอาหาร
มันไม่
มันกินพวกผักอะไรอย่างเงี้ย
นั่นหรอกลูก ให้มันไปอยู่กับเพื่อนมันแหละ เพราะอยู่ที่วัดมันมีเยอะ อยู่หนองน้ำนะ
ฮะหนองน้ำมี
ที่เราไปลอย ที่เราไปลอยกระทงไหนมีเยอะมากเลยเต่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่เข้าไป
แม่รู้ได้ไงว่ามันมีเต่า
เอาก็เอาไปปล่อยกันตรงนั้นเยอะแยะเลย
โอ๊ยไอไอนี่หัว
ให้แม่ดูดิ
อืม เอาค่ะ
หนูไปด้วยพี่เต้ยได้ไหม
ได้
ไปปล่อยขอบุญด้วย
ได้ค่ะ จ้ะ เอาไปปล่อยนะลูกนะ
ขอพร
อ่ะไปพี่น้องให้เขาให้พี่เต้ยเอาเขาไปปล่อยก่อนพี่น้องจ๋า
หนูถือ
เอาใส่ถุงลูกใส่ถุง
งานปิง
เอาใส่ถุงไป
หนูถือ
เอาใส่ถุงนะคะ
งานปิง
จับมันเถอะ
แม่นเอาใส่ถุง ใส่ถุงไปเลยลูก
ไม่จับแบบนี้ไปเลย
ใส่ถุงไปเลยครับ ใส่ถุงแล้วก็ไปปล่อยครับ เพราะว่าจะถ้าว่าถึญาติมันกัดมือน้อง
ไปไปเอาถุงมา
เอาไปใส่ถุงเอาอ่ะพี่น้องสำหรับอ่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จะให้พี่เต้ยเอาไปปล่อยที่ เอ่อ
หน้ากระโซมเลยนะ
ที่วัดเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าโซม
ให้เอาไปปล่อยไว้สระน้ำที่วัดเนาะพี่น้องจ๋าแล้วหลังจากนั้นก็เพราะว่าอยู่นั่นมันเป็นเขตอภัยทานไหมจ้ะบ่มีคนทำร้ายเขาจ้ะทำร้ายเขาได้นะพี่น้องเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนค่ะ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอดแล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพบพ้อคลิปใหม่ค่ะร่ำรวยเงินทองค่ะ สุขๆมันๆสุผู้สุคนจ้าสวัสดีจ้า